วันนี้ที่พะเยา ท้องฟ้าแจ่มใสมาก นี่ก็ตรงกับวันที่1 กันยายน 68ครับวันนี้ พายุมรสุมอะไรก็คงจะ ซากันละมั้งคงไม่น่าจะมีแล้วมั้งเนาะภาคเหนือเรา วันนั้นเราเลี้ยวตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปยัง ถนนริมกวานพะเยานะครับวันนี้เราจะตรงไปนะครับ เข้าไปยังกลางเมืองพะเยาเลยนะครับ มีอะไรบ้างเส้นเนี้ยมีธกสเหรอนี่ธกสอยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นตลาด นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4:30 ครับ ก็สภาพการจราจรก็แบบนี้ครับรถไม่ติดวิ่งสบายๆครับผม ก็เป็นเวลาเด็กเลิกเรียนแล้วนะ เวลาเลิกงานแล้วเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นวงเวียนครับ วงเวียนแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ของนกยูงนี่ครับนี่ นกยูงที่แต่ว่าเขาทำเป็นเหล็กขึ้นนะ นี่เป็นหางนกยูง เป็นวงเวียนครับมีนกยูงรูปปั้นนกยูงหลายตัวตรงนี้นะ ตรงนี้ติด วงเวียนก็จะเป็นสถานีตำรวจ อำเภอเมืองพะเยาครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยา สะดือเมืองสะดือเมืองจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจเลยครับ อันนี้ก็เป็นถนนกลางเมืองเลยนะครับนี่นะ ถนนกลางเมืองเลย ก็ยังวิ่งรถลาก็ยังวิ่งได้สบายๆอยู่ครับ มีธนาคารกรุงเทพ โซนนี้จะเป็นโซนธนาคารละมั้งนี่ มีหลายธนาคารที่อยู่ติดกันนะครับ โน่นก็จะเป็นธนาคารทหารไทย ตรงนี้เป็นธนาคารอะไรเนี่ย แต่ว่า ร้างไปแล้วครับ ก่อนเป็นบสก.ในรถเมล์สายเลย พะเยาเชียงคำเหรอ เมล์สายพะเยาเชียงคำ นี่ธนาคารทหารไทยครับ มีแยกซ้ายแยกขวาถนนพหลโยธิน อ๋อถนนนี่เป็นถนนพหลโยธินเหรอ แล้วก็มี ติดบ้างนิดหน่อยครับ ข้างหน้าฝั่งซ้ายเป็นธนาคารกสิกรไทยครับ ไทยสมุทร ประกันภัย อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนครับวงเวียนถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเข้าไปก็จะไปถนนริมกวานครับเป็นวงเวียน เป็นไรครับเราไม่ได้รีบอะไรก็ไปเรื่อยๆครับ วงเวียน เราจะตรงไปนะครับ ตรงไปก็เราก็จะผ่านหลายจุดอยู่นะที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น วัดศรีคมคำนะครับมี ผ่านโรงพยาบาลพะเยาด้วยนะครับ ตัวนี้มีธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ฝั่งขวา เส้นตรงนี้ซ้ายตรงนี้เรามาจากกวานพะเยาครับ ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้รถเยอะ ตรงนี้เข้าไปยังสถานีขนส่งครับ สถานีขนส่งจังหวัดพะเยาครับ ทวียนต์ ธนาคารธอส.มีโลตัสโกเฟส อยู่ฝั่งซ้าย จะเริ่มเข้าถนน ที่มีเกาะกลางครับ มีเกาะกลางแล้วก็มี นี่เสาไฟพญานาค เรียงราย ซุ้มประตู ด้านหน้าฝั่งซ้ายคือวัดศรีโคมคำครับ นี่ครับฝั่งซ้าย วัดศรีคมคำก็ มีคนเข้าไปนมัสการหลวงพ่อ เรื่อยๆครับทั้งวันนะครับตอนเย็นเขาก็เปิดนะครับน่าจะถึงประมาณสัก2 ทุ่มนะ ถนนเส้นนี้มัน มันเป็นถนนรถวิ่ง2เลนนะแต่ก็จะมีรถมาจอดเนี่ยรถมันวิ่งยากอยู่เนาะ จอดก็จอดข้ามเลนมาที่ เลนถนนรถวิ่งอะครับ บางคนก็มักง่ายนะจอดรถ อยากจอดไหนก็จอดอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีกฎระเบียบเท่าไหร่นะ บางคนเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรละครับ อยากจอดก็จอดไม่ได้สนใจว่า คนที่เขาสัญจรไปมามันจะมีสิ่งกีดขวางหรือเปล่าลำบากลำบนหรือเปล่านะเกิดอุบัติเหตุมาก็ตามเรื่องตามราวไปครับเนาะ เพราะความมักง่ายบางทีก็เพราะความมักง่ายของคนด้วยเหมือนกันนะครับมักง่ายจอด มักง่ายแซงอย่างเงี้ย เจริญพันธ์ค้าส่ง แขวงทางหลวงพะเยาอยู่ฝั่งขวามือครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นโรงพยาบาลพะเยานะครับตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์ราชการครับ ศูนย์ราชการพะเยา มีหลายหน่วยงานอยู่ตรงนี้รวมกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ ศาลากลาง นะ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้รวมเลยนะครับ มีหลายตึกครับมีหลายหน่วยงาน ตรงติดกับ โรงพยาบาลพะเยาก็คือ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีครับ น้องๆพยาบาล ตรงนี้นะครับ ตรงไฟแดงตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตลาดนะครับ ตลาดตอนเย็นใหญ่มาก ตรงนี้ก็คือ สามแยกไฟแดงร่อง5นะครับ ซ้ายก็จะไป จังหวัดเชียงรายครับผม เนี่ยบริเวณตลาดอยู่ตรงนี้ครับ ติดกับปั๊มพีทีครับผม เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ ถ้า อยากจะซื้อปลาก็ตลาดนี้เลยครับ ปลาเยอะ ปลาจากกวานพะเยาทั้งนั้นนะครับ ช่วงนี้ช่วงรถเยอะ คันขาวนี่จะไปไหนก็ไปตลาด ข้างในก็มีที่จอดรถ อ๋อ จอดรถข้างในได้ นี่แหละครับ ตัวเมืองพะเยา ในเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ ตอนเย็นๆนะก็ ดูคึกคักครับ ทั้ง โรงเรียนเลิก ทั้งเลิกงานนะครับ ทั้งเลิกเรียน หลายอย่าง โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ตัวอำเภอแม่ใจครับ แม่ใจห่างตัวจังหวัดพะเยาประมาณสัก20 กิโลครับ ก็ จบคลิปครับ คลิปรีวิวถนนกลางเมืองพะเยาครับวันนี้นะครับ เดินทางกลับครับผม ขอบคุณครับ